TNN Earth วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูสตาร์ทอัพที่ตูนิเซียค่ะ ได้เปลี่ยนกากมะกอกให้เป็นพลังงานสะอาดค่ะ ที่ตูนิเซียสวนมะกอกเป็นแหล่งทรัพยากรล้ำค่าที่หลายคนมองข้าม โดยเฉพาะกากมะกอก หรือที่ชาวท้องถิ่นเรียกว่าฟิตูรา ซึ่งมักถูกทิ้งหลังการสกัดน้ำมัน กลับกลายเป็นหัวใจของนวัตกรรมใหม่ในการผลิตพลังงานสะอาด ล่าสุดบริษัท BioHeat ได้เข้ามาเปลี่ยนภาพของเสียทางการเกษตรนี้ ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งที่มีประสิทธิภาพสูง ด้วยกระบวนการผลิตที่เรียบง่ายแต่ชาญฉลาด โดยกากมะกอกจะถูกอัดแน่นเป็นแท่งเชื้อเพลิงทรงกระบอก ที่สามารถนำไปใช้ในเตาไม้ เตาผิง หรือว่าเตาอบแบบฟืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้พลังงานในการผลิตน้อยมากค่ะ สิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของ BioHeat โดดเด่นก็คือการลดการพึ่งพาไม้ฟืนแบบเดิม เพราะเชื้อเพลิงจากกากมะกอก หนึ่ง กิโลกรัม สามารถให้พลังงานทดแทนไม้ฟืนได้ถึง สี่ กิโลกรัม ในขณะที่ปล่อยคาร์บอนลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับฟืนทั่วไป นอกจากนี้กระบวนการผลิตยังลดการปล่อยคาร์บอนเพิ่มเติม เพราะเลือกใช้การตากอากาศตามธรรมชาติ แทนการอบแห้งด้วยเครื่องจักรที่ใช้พลังงานสูง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่โรงงานผลิตค่ะ แต่ว่าได้กระจายไปยังชุมชนและธุรกิจท้องถิ่นทั่วประเทศ ทั้งร้านอาหาร โรงแรม และโรงเรียนในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องเผชิญกับอากาศหนาวในฤดูหนาว ก็ได้เริ่มหันมาใช้เชื้อเพลิงทางเลือกนี้อย่างจริงจัง